มันแก๊งเด็กหัวเกรียนนี่หว่าเราอยากมีแก๊งอยู่พอดีเลยเฮ้ยพวกนายเล่นอะไรกันน่ะเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
จะเล่นต้องเข้าแก๊งเราก่อนให้นายปีนรั้วเข้าไปกระโดดน้ำ
มาเลยเดี๋ยวทำให้ดูดูคอยดูนะเห็นน้ำแค่เนี้ยน้ำตื้นๆกระโดดเลยกันละกันโดดแล้วนะ ย่า ลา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  เฮ้ย นั่นมันแก๊งเด็กหัวเกรียนนี่หว่า เราอยากมีแก๊งอยู่พอดีเลยขอเด็กเข้าแก๊งดีกว่า เฮ้ยพวกนายเล่นอะไรกันน่ะ
เล่นผีเล่แปะอยู่
อ๋อเหรอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
จะเล่นต้องเข้าแก๊งเราก่อน
เฮ้ยถ้าเราจะเข้าแก๊งนายอ่ะเราต้องทำอะไรก่อนน่ะ
นายเห็นบ้านหลังนู้นเปล่า
ไหนไหนไหนหลังไหน
หลังนั้นไงไม่มีใครอยู่ให้นายปีนรั้วเข้าไปกระโดดน้ำถ้านายโดดน้ำได้อ่ะนายจะเป็นลูกผู้ชายพอที่อยู่ในแก๊งเรา
ได้สิมาเลยเนี่ยเราอ่ะผู้ผู้ชายอยู่แล้วดูกล้ามเลยนี่นี่นี่ดูดูเดี๋ยวทำให้ดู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 นะดูนะดูนะคอยดูนะ
ดูดู ดูดูดูโอ๊ยตายแล้วปิด
อ๋อเนี่ยเหรอบ้านหลังเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ
ปีนเข้าไปเลย
ปีนเข้าไปเลยเหรออ๋อจะไม่เป็นลูกผู้ชายใช่ไหมได้ท้าใช่ไหมท้าได้มา
ใช่
ปีนแล้วมันเด็กมันดู ย่า โอ้เด็กพวกนั้นไปไหนกันหมดวะกลับกลับไปแล้วมั้งน้ำแค่เนี้ยน้ำตื้นๆมันไม่ลึกหรอกโดดเลยกันละกันเอาแล้วนะโดดแล้วนะ ย่า โอ้ยโคตรลึกเลยหาไม่ถึงช่วยด้วย